เฮ้ย
สิชน สิชน
ถ้าไม่อยากตายเป็นผีเฝ้าไร่ อย่ามาเข้าใกล้ผมจะดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยจอม จอมเกิดอะไรขึ้นจอม
ทนายของพ่อถูกฆ่าตายครับ
อะไรนะคะ
ตอนเนี้ยไร่กลายเป็นของคุณประกายดาวแล้วค่ะ
สิชน
แบบนี้เนี่ย ไอ้สีชนมันก็ไม่มีหลักฐานเอาไร่เราคืนแล้วใช่ไหมแม่
หรือว่า เธอจะลวนลามฉันนะ
นี่นายจะบ้าเหรอ เฮ็ด
คุณรู้เรื่องสัญญาได้ยังไงทิพย์
นางอนงมันจะต้องเอาตัวหนูอินจันทร์ มาประเคนให้เสียอีกครั้งแน่นอน
เธอทำให้เจ็บรู้ไหม มันเจ็บรู้ไหม